เมืองเล็กๆของเรามีคำกล่าวว่า ด้ายเส้นเดียวที่ทอผิดอาจทำให้ผ้าทั้งผืนพังได้ น่าขำเนอะคำกล่าวเกี่ยวกับความผิดพลาดในสถานที่ซึ่งทุกอย่างดูเหมือนจะร้อยเรียงกันไว้ด้วยด้ายหลวมๆ ชีวิตฉันเหรอ ก็เหมือนด้ายยาวที่ขาดรุ่ยนั่นแหละ ฉันนาเดีย คุณคงไม่เคยได้ยินชื่อฉันหรอก คนอื่นก็ด้วย ฉันเป็นเด็กสาวที่ไม่โดดเด่นอะไร เป็นคนที่มักถูกลืมในห้อง คุณครูไม่เรียกชื่อฉัน เพื่อนๆไม่คุยกับฉัน ขนาดพ่อแม่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันมาหรือไป ฉันไม่ได้รู้สึกไร้ตัวตนตลอด ครั้งหนึ่งฉันเคยมีเพื่อนซี เธอมีชื่อว่าโซเฟีย เธอรู้จักฉันดีมากกว่าใครไหนๆ ในบ่ายของทุกวัน เราจะวาดฝันถึงการหนีออกจากเมืองเล็กๆนี้ นึกภาพว่าได้ใช้ชีวิตในเมืองใหญ่ อยู่ด้วยกันในอพาร์ตเมนต์ที่มีระเบียง กลางคืนก็ไปเรียนบัลเล่ต์สวาปามช็อกโกแลตไม่ยั้งจนยัดลงคอต่อไม่ไหว แต่แล้วครอบครัวเธอก็ย้ายไป และเพราะแบบนั้น เธอก็ไปด้วย ไม่มีเสียงหัวเราะหรือความลับใต้ต้นโอ๊กอีก เธอไปแล้ว เป็นความเงียบที่ดังที่สุดในใจของฉัน พ่อแม่ฉันเหรอ ก็ไม่ได้แย่นักหรอก พวกเขาแค่เหนื่อยกับค่าใช้จ่ายและปัญหาต่างๆ พ่อได้แต่บ่นเรื่องข้าวของที่แพงขึ้นกับโรงงานที่ปิดตัวลง ส่วนแม่ก็มองบิลค่าใช้จ่ายและหวังให้มันหายไป ฉันวนมาอยู่ที่เดิม ไร้ตัวตนและโดดเดี่ยว ได้แต่สงสัยว่าชีวิตตัวเองจะเป็นแบบนี้ไปโดยตลอด
ลูกดูเงียบๆนะนาเดีย
ลูกแค่ต้องเลือกเส้นทางชีวิตตัวเอง
ยังไงล่ะ จะเปล่งประกายในโลกนี้ได้ยังไงในเมื่อโอกาสทุกอย่างพร้อมจะหลุดมือไปเหมือนด้ายที่หลวมๆและเครื่องทอผ้าแห่งโชคชะตาก็เหมือนถูกใครบางคนควบคุมไว้ ถ้าเปลี่ยนอะไรได้อย่างหนึ่ง แค่เพียงอย่างเดียว ฉันอยากจะสำคัญ ถูกมองเห็น และมีตัวตน ค่ำคืนของทุกอย่างนั้นธรรมดาเหมือนเช่นเคย เสียงการทะเลาะถกเถียงดังทะลุผ่านผนังกั้นบางๆ ฉันอยู่ข้างบนและทำเป็นไม่ได้ยิน เสียงไม้ลั่นนั้นดังมาจากห้องใต้หลังคา ฉันได้ยินมาหลายสัปดาห์แล้ว มันเบามากจนราวกับไม้เสียดสี หรือบางอย่างที่มากกว่านั้น ครั้งหนึ่ง ฉันคิดว่าฉันเห็นแสงวาบลอดผ่านใต้ประตูห้องใต้หลังคา เห็นเหมือนมีเงาผ่านแวบๆด้วย ฉันไม่เคยจะสนใจและกลัวเกินกว่าจะเปิด ทว่าคืนนั้น ความอยากรู้ของฉันก็ชนะความกลัว ฉันรู้สึกเหมือนมีบางอย่างเรียกหา ดึงดูดให้ฉันขึ้นไป พร้อมคำสัญญาที่ไม่อาจเพิกเฉย
นาเดีย
ทีแรกก็เหมือนจะไม่มีอะไร แค่เครื่องทอผ้าเก่าๆสลักด้วยตัวอักษรจางๆกับผ้าเปื้อนๆ ถึงอย่างนั้นมันก็มีบางอย่างแปลกๆเส้นด้ายมันระยิบระยับราวกับว่ามีชีวิต ขณะที่ฉันเอื้อมมือไปแตะประกายแสงเล็กๆก็พุ่งกระจายออกมามันลอยฟุ้งในอากาศราวกับหิ่งห้อยฮะพวกมันเต้นรอบตัวฉันห้องใต้หลังคาฟุ้งไปด้วยแสงสีทอง และแล้วจู่ๆก็มีบางอย่างเกิดขึ้น ฉันได้ยินเสียงกระซิบแผ่ว
ไตร่ตรองให้ดีก่อนทอ ด้ายแต่ละเส้นจะนำไปสู่โชคชะตาใหม่
ฉันไม่กลัวเลยเสียงนั้นไม่ได้คุกคามเครื่องทอผ้าเองก็ด้วย พูดให้ถูกเป็นฉันต่างหากที่เข้าหามัน เส้นด้ายเหมือนส่งเสียงฮัมเบาๆ ราวกับว่ามันกำลังเรียกฉันอยู่รอให้ฉันทำบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ฉันไม่แน่ใจว่าฉันกำลังทำอะไร แต่เมื่อทอเสร็จ ฉันก็รู้สึกได้ว่าโลกนี้เปลี่ยนไปบ้าง เล็กน้อย วันต่อมาเพื่อนร่วมชั้นที่ชื่อมาเรียซึ่งไม่เคยคุยกับฉันเกินสองคำ เธอยิ้มให้และโบกมือ โบกมือ ให้ฉันเหรอ นี่มันแค่เรื่องเล็กๆก็จริง แต่นั่นเป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกว่ามีตัวตน นี่เป็นเพราะเครื่องทอเหรอ หรือว่าแค่เรื่องบังเอิญเฉยๆ มาเรียไม่ใช่คนที่จะมายิ้มให้ฉันก่อนเลยนะ แต่ถ้านี่ไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญกันล่ะ ฉันต้องรู้ให้ได้ รอบนี้แหละไม่มีทางฟลุกแน่ เครื่องทอกำลังรอฉันอยู่ เหมือนมันรู้ว่าฉันจะกลับมา ฉันวางมือบนเครื่องทอและลากนิ้วไปตามโครงร่าง เหมือนที่ทำครั้งก่อน แสงสีทองวาบขึ้นอีกครั้ง เหมือนกับในครั้งแรก เช้าวันต่อมาที่โรงเรียน เรื่องประหลาดก็เกิดขึ้น เพื่อนร่วมชั้นสองคนที่ฉันแทบไม่รู้จักโบกมือและพูดกับฉัน เฮ้ยดาเดีย
ฉันชอบทรงผมเธอจัง
ขอบคุณนะ ครั้งนี้ไม่น่าใช่เรื่องบังเอิญแล้ว เครื่องทอนั่นทำได้จริง แถมยังทรงพลังมากด้วย เมื่อได้ทอครั้งหนึ่งแล้วมันยากที่จะหยุด แบบว่าจะหยุดทำไม ฉันลองทอลายอื่นรอบนี้เพื่อแม่ เธอพลาดโอกาสเลื่อนตำแหน่งมาหลายปีแล้วแต่ภายในอาทิตย์เดียว
คุณต้องไม่เชื่อแน่ๆฉันได้งานใหม่ที่เงินเดือนดีกว่าเดิมไม่เคยคิดเลยว่าจะเกิดขึ้นกับเราอะ
ปาฏิหาริย์จริงๆ
นับแต่นั้นที่บ้านก็มีเรื่องให้ทะเลาะกันน้อยลงฉันเริ่มทออะไรเล็กน้อยให้ตัวเองด้วยคะแนนเต็มในการสอบคณิตศาสตร์ไม่ใช่เพราะฉันไม่รู้เรื่องเลยแต่เพราะฉันอยากเห็นว่ามันจะได้ผลไหมและมันได้ผลไม่ว่าฉันปรารถนาอะไรมันก็มักจะได้ผลเสมอ มางานเลี้ยงวันเกิดฉันไหมนาเดีย
ต้องมาให้ได้เลยนะถ้าไม่มีทางงานคงเฉามากแน่
ฉันไม่ใช่คนไร้ตัวตนอีกแล้วในที่สุดโลกก็เริ่มอ่อนโยนกับฉันบ้างสักทีเหมือนด้ายที่ทอทีละเส้น เครื่องทอผ้านั่นดูกระตือรือร้นเอามากๆราวกับไม่ต้องการให้ฉันหยุด
ไตร่ตรองให้ดีก่อนทอ ด้ายแต่ละเส้นจะนำไปสู่โชคชะตาใหม่
ข้อควรรู้เรื่องการทอชะตาทุกเส้นที่ดึงจะกระทบเส้นอื่น และไม่อาจแก้ไขได้ ฉันรู้สึกเหมือนได้ทุกอย่างที่เคยต้องการแล้วครูเอ็นดูฉันที่ได้คะแนนสูงสุดในห้องมีเพื่อนมากมายจนนับไม่ถ้วนพ่อแม่มีรายได้เพิ่มขึ้น และทุกคนเหมือนจะตั้งใจฟังทุกคำที่ฉันพูดชีวิตฉันไม่ใช่แค่ดีแต่ว่าสมบูรณ์แบบ หรือเท่าที่เห็น นาเดียวันนี้กินข้าวเที่ยงกับพวกเราได้ไหม
เล่าเรื่องที่เธอเรียนช่วงเช้าให้ฟังหน่อย
ได้แน่นอนสิ <laughs> รักพวกเธอจัง แปลกเนอะที่ก่อนหน้านี้เราไม่ได้เป็นเพื่อนกัน เธอพูดเรื่องอะไรนะ
<laughs> นั่นสิเราเป็นเพื่อนกันมาตลอดไม่ใช่เหรอ
ฉันเริ่มงงไปหมด เหมือนว่าความทรงจำพวกเขาถูกเขียนขึ้นมาใหม่ พวกเขาไม่ได้เพิ่งชอบฉันตอนนี้แต่มันเหมือนกับว่าพวกเขาชอบฉันมาโดยตลอดและนั่นมันก็แปลกมากๆพวกเขามีความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องที่เราคบกันก่อนการทอด้ายทั้งที่ฉันไม่มี หลังจากเหตุการณ์ประหลาดกับเพื่อนคราวนั้น ฉันก็หยุดคิดถึงโซเฟียไม่ได้เลย บางทีนะแค่บางทีมันอาจพาเธอกลับมาหาฉันได้คืนนั้นฉันปีนกลับขึ้นไปบนห้องใต้หลังคาเครื่องทอส่องแสงอ่อนๆราวกับว่ามันกำลังรอฉันอยู่
ไตร่ตรองให้ดีก่อนทอ ด้ายแต่ละเส้นจะนำไปสู่โชคชะตาใหม่
คราวนี้ฉันไม่ลังเลเลยใช่ฉันรู้ ฉันอยากให้โซเฟียย้ายกลับมา เช้าวันต่อมาสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ก็เกิดขึ้น โซเฟียกลับมาแล้ว แค่นั้นเลย เหมือนกับฝันที่กลายเป็นจริง <laughs> โซเฟีย ไม่อยากเชื่อเลย เธอกลับมาแล้วจริงๆ
ฉันรู้จักเธอเหรอ
ฮะ เธอจำฉันไม่ได้เลย แม้แต่นิดเดียว เหมือนกับว่าช่วงเวลาที่เราเคยมี ทุกเสียงหัวเราะ ทุกความฝัน ถูกลบไปหมด ฉันไม่รู้จะไปทางไหนดี เครื่องทอผ้าใช้ได้ผลตลอด แต่ตอนนี้โซเฟียไม่รู้จักฉันด้วยซ้ำ เหมือนฉันอธิษฐานให้เธอกลับมาในที่ที่ฉันไม่มีตัวตน ฉันคิดว่าจะเล่าให้พ่อแม่ฟังทุกอย่าง แม่คะ พ่อคะ เราคุยกันแป๊บหนึ่งได้ไหม
มีอะไรเหรอลูก
หนูแค่รู้สึกว่าหนูก่อเรื่องยุ่งเข้าแล้ว หนูอยากคุยกับใครสักคน
คิดยังไงกับแชนเดเลียร์ใหญ่อันนั้นที่ร้านช่างฝีมือในเมืองล่ะ นึกดูสิ มันต้องดึงดูดสายตาผู้คนที่เข้ามาแน่
เครื่องทอผ้าบนห้องใต้หลังคา หนูว่ามันเปลี่ยนบางอย่าง หนูไม่รู้จะทำยังไงดี
ซื้อแชนเดเลียนั่นเลยดีกว่า ฉันก็ดูเรื่องซื้อวิลล่าติดทะเลสาบไว้ เราจะไปพักร้อนที่นั่น ลูกชอบไหมนาเดีย พาเพื่อนไปด้วยก็ได้นะ
โอ้ ค่ะ ต้องยอดเยี่ยมแน่
งั้นตกลงนะ พ่อจะโทรหานายหน้าพรุ่งนี้ ลูกอยากคุยเรื่องอะไรนะนาเดีย
เปล่าค่ะ ขณะที่ฉันนั่งฟังพ่อแม่พูดคุยเรื่องของใหม่ๆที่เราจะซื้อกันอย่างตื่นเต้น ฉันมองไปรอบตัว คิดถึงสิ่งที่เครื่องทอมอบให้ฉัน ให้พวกเรา แน่นอน แม้มันจะยังเจ็บที่โซเฟียจำฉันไม่ได้ แต่นั่นก็อาจจะเพราะว่าเรื่องนั้นมันควรอยู่แค่ในอดีต ฉันมีชีวิตใหม่แล้ว เงินใหม่ เพื่อนใหม่ หลายปีผ่านไปชีวิตของฉันก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ฉันเรียนจบด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง เหมือนที่เครื่องทอได้สัญญา ฉันก้าวหน้าในทุกเรื่อง ฉันย้ายเข้ามาในเมือง อย่างที่เคยฝันไว้ในอดีต พ่อแม่ฉันซื้ออพาร์ตเมนต์สุดหรูให้ ฉันเริ่มทำงานเป็นภัณฑารักษ์ในพิพิธภัณฑ์ ฉันแทบไม่ใช้เครื่องทออีก เพราะมันไม่จำเป็น ฉันรู้สึกเหมือนว่าตัวเองได้เริ่มต้นใหม่ ในที่ที่ค้นหาตัวเองได้ตามต้องการ ที่นี่เมืองนี้ฉันมีเพื่อนใหม่ เพื่อนที่ได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องทอ พวกคนต่างชอบฉัน และพวกเขาก็มักจะชวนฉันไปไหนมาไหนด้วยเสมอ ฉันชอบชีวิตนี้ของตัวเอง อะไรจะยอดเยี่ยมกว่านี้ล่ะ และแล้วฉันก็เจอเขา
แต่โทษทีครับหนังสือผมมันชอบหนีอยู่เรื่อยเลยคุณโอเคไหม
โอ้ไม่เป็นไรค่ะ ว่าแต่หนังสือไม่เป็นอะไรนะคะ
<laughs> แย่กว่านี้ก็เจอมาแล้วผมมัทเทโอนักทำหนังสือตกมืออาชีพ
อืมฉันนาเดีย นักทำลายดอกไม้โดยพลั้ง ยินดีที่ได้รู้จัก มันมีบางอย่างเกี่ยวกับเขา บางอย่างที่แตกต่าง เราเริ่มคุยกัน และมันรู้สึกง่ายมาก เป็นธรรมชาติ เหมือนว่าเรารู้จักกันมานานแล้ว ยิ่งได้คุย ฉันก็ยิ่งรู้จักมาเทโอมากขึ้น เขาเพิ่งย้ายมาเหมือนฉัน และไล่ตามความฝันในการเปิดร้านหนังสือของตัวเอง มาเทโอเป็นคนที่เฮฮาใจดี แถมยังมีความมุ่งมั่นแบบเงียบๆด้วย แม้จะไม่ฉูดฉาดก็จริง ทว่าเขาก็จริงใจทุกการกระทำ เขาเล่าเรื่องครอบครัวให้ฉันฟัง ครอบครัวใหญ่แสนอบอุ่นวุ่นวายที่หมู่บ้านเล็กๆในอิตาลี เขาเล่าว่าตัวเองพยายามเก็บเงินเพื่อมายังที่นี่ เขาไม่ได้ต้องการงานเฉยๆ ทว่าอยากมีชีวิตที่ภูมิใจด้วย ยิ่งใช้เวลาอยู่กับเขาเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งรู้สึกว่าเราเหมือนกันมากๆ เขามีวิธีฟังของเขา ที่ฟังฉันจริงๆ ฉันรู้สึกว่ามีคนตั้งใจมองฉันอย่างที่ไม่เคยสัมผัส ในแบบที่ไม่รู้ตัวว่าเคยถูกมองข้าม ฉันรู้สึกเหมือนได้เจอชายที่สมบูรณ์แบบ ก่อนที่
อยู่นี่เอง ขอโทษทีนะ พอดีเลิกงานช้าไปหน่อย
ไม่เป็นไรฉันก็กำลังคุยเพลินๆอยู่พอดีนาเดียนี่อิซาเบลล่าแฟนผมเอง
โอ้ แน่ละเขามีแฟนอยู่แล้ว ทำไมจะไม่ล่ะ ฉันควรดีใจกับเขา แง่ล่ะก็ดีใจอยู่ทว่าลึกๆ เศษเสี้ยวความเห็นแก่ตัวเล็กๆ ก็ทำให้ฉันรู้สึกเจ็บ ฉันอดคิดไม่ได้ว่า ถ้าทุกอย่างมันต่างออกไป ถ้าฉันเจอเขาก่อน ที่ตรงนั้นจะเป็นของฉันไหมนะ
แล้วรู้จักกันได้ยังไงนะ
โอ้เราเพิ่งเจอกันนะแต่รู้สึกเหมือนรู้จักกันมาตั้งนานหลายปี
ไม่ยุติธรรมเลย เขาคนนี้เหมือนกับโชคชะตา ติดที่โชคชะตาเลือกใครบางคนให้เขาแล้ว มาเทโอกับฉันสนิทกันเร็วมาก เราคุยกันแทบทุกวันและออกไปไหนด้วยกันบ่อยๆ บางครั้งอิซาเบลล่าก็มาด้วยแต่ว่าเธอมักงานยุ่ง พูดตรงๆ ฉันชอบที่เป็นงั้น มาเทโอจะได้สนใจแค่ฉันคนเดียว วันหนึ่งเขาเซอร์ไพรส์ฉันด้วยการแวะมาหาฉันที่ทำงาน
ที่นี่คือที่ที่คุณหายตัวไปทุกวันสินะห้องล้อมไปด้วยของเก่า
<laughs> พูดเหมือนกับว่าไม่ดีงั้นแหละ บางชิ้นมีเรื่องราวมากกว่าชีวิตเราทั้งคู่รวมกันอีกนะ
ไม่รู้สิ ผมว่าผมก็มีเรื่องเล่าดีๆอยู่บ้าง
อ๋อเหรอ เช่นอะไรล่ะ
ก็อย่างตอนที่ผมเดินเข้าไปในพิพิธภัณฑ์และทำให้คุณพันธรักษ์ผู้น่ารักพาผมไปเดินทัวร์เป็นการส่วนตัวไง
อันตรายมาก การได้อยู่ใกล้เขาแบบนี้มันช่างง่ายและเป็นธรรมชาติ มากจนฉันไม่อาจปฏิเสธสิ่งที่ฉันต้องการได้อีกต่อไป การอยู่ใกล้เขา ผ้าผืนนี้ถูกทอขึ้นเมื่อ400 กว่าปีก่อน ด้ายทุกเส้นล้วนถูกทอด้วยมือ ความทุ่มเทที่ใส่ไปในผลงานนี้ ยิ่งดูก็ยิ่งตะลึงทุกครั้ง
ว้าว ผู้สร้างต้องอดทนแค่ไหนนะ
<laughs> น่าสิ นึกไม่ออกเลย
ก็อย่างที่เขาว่ากันแหละนะ ช้าๆได้พลาเล่มงาม
คงใช่ บางทีนั่นอาจเป็นคำตอบ ฉันไม่จำเป็นต้องบังคับมันทุกอย่าง บางทีถ้าฉันแค่รอให้นานพอ โชคชะตาก็อาจจัดการได้
โทษทีนะ ผมต้องรับสาย
ต่อให้ใช้เวลาด้วยกันมากแค่ไหน หรือว่ารู้สึกง่ายเพียงใด สุดท้ายวันยังค่ำเขาก็ยังเป็นแฟนของอิซาเบลล่า
ผมต้องไปแล้ว วันนี้สนุกมากขอบคุณ ไว้มาอีกได้ไหม ผมชอบฟังคุณพูดเรื่อง passion กับงานของคุณ เจอกันนะ
ความรู้สึกของฉันที่มีต่อเขารุนแรงขึ้น ฉันบอกให้ตัวเองอดทน ให้รอ แต่อีกนานแค่ไหน โชคชะตาอาจต้องการให้ช่วยนิดหน่อย ฉันไม่ได้อยากทำร้ายมาเทโอหรืออิซาเบลล่า ไม่ได้อยากช่วงชิงสิ่งที่ไม่ใช่ของฉัน แต่มาเทโอกับฉันควรจะได้อยู่ด้วยกัน ฉันแค่อยากให้อะไรมันเปลี่ยนเล็กน้อย
ไตร่ตรองให้ดีก่อนทอ ด้ายแต่ละเส้นจะนำไปสู่โชคชะตาใหม่
ฉันแค่อยากให้เธอไป แค่นั้น เท่านั้นเอง ไม่เป็นภัย ไม่เจ็บปวด แค่เปลี่ยนโชคชะตานิดๆ เช้าวันต่อมา ฉันสงสัยว่ามันได้ผลไหม ขอแค่สัญญาณบางอย่าง เล็กๆ น้อยๆ ก็ยังดี มาเทโอ
เฮ้ย นาเดีย
คุณโอเคนะ
อิซาเบลล่าจะย้ายไป
ย้ายไปเหรอ
เธอได้รับข้อเสนอใหม่ที่อีกฟากประเทศ เราทั้งคู่คุยกันเมื่อคืน ก็นะ ดีแล้วที่เราเลิกกันไป
นี่แหละที่ฉันต้องการ แยกทางเงียบๆเป็นธรรมชาติ ไม่ทะเลาะ ไม่ใจสลาย ให้โชคชะตาค่อยๆแยกพวกเขาออกจากกัน แล้วคุณโอเคไหมคะ
ก็คิดว่านะ เฮ้ย ไปเดินเล่นกันไหม
ก็ดีนะ ไม่นานมาเทโอกับฉันก็คบกันจริงๆ ความผูกพันของเราแน่นแฟ้นขึ้น และความสัมพันธ์ของเราก็ลงตัว หลายปีผ่านไปมาเทโอและฉันก็ได้สร้างชีวิตร่วมกัน เราแต่งงานกัน ทุกวันของเราเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความรัก เขาเป็นเพื่อนที่ดี เป็นคู่ชีวิต เป็นคนที่คอยย้ำเตือนฉันทุกวันว่า ความสุขที่แท้จริงนั้นเป็นยังไง ความสุขนั้นมีวิธีที่ทำให้เราลืมอดีต และบางครั้ง อดีตก็หาวิธีเพื่อย้ำเตือนเราว่ามันยังอยู่
นาเดียนี่อะไรเนี่ย
ถอยออกมาก่อน
นี่อะไรมันดูโบราณมากยังใช้ได้อยู่ไหม
มาเทโอขอร้องอย่าแตะมันเลยขอละคุณไม่เข้าใจหรอก
นาเดียมันคืออะไร
มันคือเครื่องทอผ้าเป็นของวิเศษคือฉันเคยใช้มันหลายครั้งในชีวิต
คุณใช้มันทำอะไรเหรอ
เปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆแก้ไขบางอย่างชีวิตฉันก่อนหน้านี้มันไม่ใช่แบบนี้เลยสักนิด ฉันไร้ตัวตนมาก่อนมาเทโอเครื่องทอผ้าทำให้ผู้คนเห็นฉัน มันมอบชีวิตที่ฉันใฝ่ฝัน ฉันเก็บเรื่องนี้เป็นความลับมาตลอด ตอนนี้ถึงคราวต้องเปิดเผยฉันเล่าทุกอย่างกับเขาเรื่องโซเฟียเพื่อนๆพ่อแม่เรื่องที่มันช่วยให้ฉันย้ายมาทุกอย่างที่ฉันซ่อนไว้นานหลายปี
เคยใช้มันกับผมไหม
ไม่ใช่โดยตรง
ไม่ใช่โดยตรงเหรอ
ฉันลังเลว่าจะโกหกเขาไหมทว่าทำไม่ได้บางทีเขาอาจเข้าใจว่าเราทั้งคู่ควรอยู่ด้วยกันและสิ่งที่ฉันทำไปก็ถูกต้องเพราะเป็นการทำให้โชคชะตาเข้าที่ไม่อย่างนั้นเราคงไม่มีชีวิตแสนสุขแบบทุกวันนี้ ฉันทอผ้าลายหนึ่งเพื่ออิซาเบลล่าออกไป
คุณส่งเธอไปเหรอ
ฉันไม่ได้อยากให้พวกคุณเจ็บแค่อยากชี้นำโชคชะตา
คุณทำงั้นไม่ได้นาเดียถ้าเราเกิดมาเพื่อกันและกันสุดท้ายเราก็ต้องลงเอยกันอยู่แล้ว
ฉันขอโทษจริงๆ
งั้นนี่มันยังไงล่ะ ความสัมพันธ์นี้เป็นความจริงไหมหรือแค่ถูกทอขึ้นมาด้วยเวทมนต์ จะรู้ได้ไงว่าความรู้สึกผมและความรู้สึกคุณเป็นของจริง
มาเทโอทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสร้างมาด้วยกันเป็นของจริงนะฉันสาบานได้
ไม่รู้สิ ผมไม่รู้ว่าจะเชื่อดีไหม
ครั้งแรกในรอบหลายปีที่โดดเดี่ยวอีกครั้งไม่มีด้ายทองคำคอยชี้ทางไม่มีเครื่องทอผ้าที่ล็อกชะตามีแค่ฉันที่ได้แต่นั่งมองชีวิตตัวเองค่อยๆรุ่ยพัง ครั้งนี้ฉันไม่แน่ใจว่าเครื่องทอจะซ่อมมันได้ไหมหรือว่าฉันไม่ควรทำมันกัน ฉันอยากย้อนกลับไปทั้งหมดเลยอยากให้เรื่องที่ฉันเคยแตะเครื่องทอผ้านั้นหายไป ลบออกทุกการถัก ทุกการตัดสินใจที่เห็นแก่ตัวทุกเส้นด้ายทองคำที่ฉันไปฝืนบังคับ ถ้าย้อนไปได้แล้วก็ ฉันจะไม่ขอให้ได้มาเทโอมาไม่ขอให้อิซาเบลล่าไปด้วยไม่แน่บางทีเขาอาจจะยังอยู่ ให้มันจบแบบนี้ไม่ได้ ไม่ได้เด็ดขาด ถ้าเครื่องทอทำให้ชีวิตยุ่งเหยิง ก็แค่คลายสิ่งที่เคยทอเอาไว้ซะ
ไตร่ตรองให้ดีก่อนทอ ด้ายแต่ละเส้นจะนำไปสู่โชคชะตาใหม่
ฉันไม่อยากทออีกต่อไปแล้ว ฉันแค่อยากคลายมันออก ต้องทำยังไงถึงกลับไปได้
เริ่มตรงที่เธอบรรจบ แล้วตามด้วยคลายออกให้หมด
แม้ทีแรกจะสับสน ทว่าฉันก็ลงมือ ฉันเริ่มด้วยการคลายเส้นด้ายเวทมนต์ที่เป็นการขับไล่อิซาเบลล่าในตอนนั้นออกไป เครื่องทอเริ่มห่ำเบาๆละอองแสงฟุ้งเริ่มหมุนรอบตัวฉัน ฉันฉีกใจทิ้ง พร้อมกับด้ายทุกเส้นที่ดึงออกไป ฉันคลายออกทุกลวดลาย คำขอเรื่องโซเฟีย นักเรียนดีเด่น พ่อแม่มั่งคั่ง เพื่อนร่วมชั้นที่เพิ่งมาสนิท ฉันมองชีวิตที่ฉันเคยสร้าง ชีวิตที่เคยยึดติด ค่อยๆจางไป ทีละเล็ก ทีละน้อย ฉันคอยดึงต่อจนสุดท้าย
รายงานข่าวสดในพื้นที่ เมื่อไม่นานมานี้เกิดการปล้นในธนาคารท้องถิ่น
ฉันกลับมาที่จุดเริ่ม ไม่มีอีกแล้วเวทมนต์ รวมไปถึงทุกอย่างที่มันเคยมอบให้ฉัน ความมั่งคั่ง เพื่อนฝูง คนรักของฉัน ทุกอย่างถูกลบหายไป น่าแปลกที่ฉันรู้สึกสงบ ฉันสงบเพราะได้รู้ว่าชีวิตนั้นยุ่งเหยิงและซับซ้อน นั่นทำให้มันมีความหมาย ฉันใช้เวลาในการถักทอเพื่อให้มันสมบูรณ์แบบ จนลืมความงดงามของการอดทน และปล่อยให้ชีวิตได้ดำเนินไป ฉันฝังเครื่องทอผ้าไว้ใต้ต้นไม้ที่ฉันกับโซเฟียเคยนอนฝัน ฉันเรียนรู้แล้วว่าสิ่งที่ใช่จะตามหาฉัน อะไรที่ไม่ใช่ ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องโชคชะตา
นะโทษทีครับ หนังสือผมชอบหนีอยู่เรื่อยเลย คุณโอเคไหม
ค่ะ